นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมัง สูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โพธานัง อุทกัง วะลัง พุทธัสสะ ปูเชมิ ข้าพเจ้า ขอถวาย ข้าวสุกสาลี อันบริสุทธิ์นี้ พร้อมกับ อาหารคาวหวานและน้ำ แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นสิริมงคล แก่ตัวข้าพเจ้า และครอบครัวข้าพเจ้า ด้วยเทอญ มะยังพันเต ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ จตุปัจจยานิ สัปปะริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียน พร้อมกับของบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงโปรดรับ ภัตตาหาร ข้าวคาวหวานและน้ำ พร้อมจตุปัจจัย ดอกไม้ธูปเทียนวาน ทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพระเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญ แก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ปิยชนทั้งหลาย ซึ่งมีต้น แล้วขออุทิศ ส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับ เจ้ากรรมนายเวร เจ้าของที่เจ้าของทาง ที่ท่านเจ้าของบ้าน ได้อาศัย ทำมาหากิน อยู่ณที่นี้ จงมารับ ส่วนบุญ ส่วนกุศล
ยัง มีหมดแล้ว
ที่ท่านเจ้าของบ้าน ได้กระทำ
โน่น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 
ในวันนี้ด้วยเถิด
ทิศทิศ ไอ้ทิศขาดอันนึงเนี่ย
เชิญครับพี่ติ๋มมา
มียัง ได้แล้วครับ
ท่านสทประสิทธิ์ครับเชิญครับพี่ติ๋มครับมาถวาย
แล้ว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  ไม่ได้ท่านประเคนแล้วท่านยกไปทางนู้น ไม่ได้เดี๋ยวผมก็ต้องติดตามท่านอยู่ดี ปลาปลาปลายัง
เราแต่ที่มาใหม่เชิญนะครับที่โต๊ะอาหารเลยนะครับทางคณะเจ้า คณะเจ้าภาพขอกราบเรียนเชิญนะครับ
ข้าวข้าวข้าว
วงอาจารย์ครับ
มียังข้างบนข้าวมียัง ข้าวห้าจาน ข้าวเผาห้าจาน
ข้าวข้าวเปล่าห้าจาน ข้าวช้อนด้วย
นี่โตเนนนะโตเนน
ตั้งไว้ดิตั้งไว้ใส่จานให้จาน ช้อน ทุกท่านนะครับ ที่ได้สละสละเวลามาร่วมทำบุญบ้านวันนี้ขอให้ท่านพักผ่อนตามอัธยาศัยกันนะครับ
ไปไม่ถูกที่ ไปเดินสุวรรณนะ ไปตรงไหนขาดตรงไหน
เนี่ย
พี่โถโถข้าวโถข้าว ตรงนี้ไม่มี ของพี่แล้วเหรอ โถข้าวโถ พี่พลข้างในมีโถข้าวยังครับ ใช่ไหม
มาหาหาที่ให้เขานั่งก่อนนะเพราะว่า ของไหว้ยังไม่ ไม่ครบเลยเนี่ย
อ๋อขาดสิขาดสิ
มีอะไรเอาอะไรคะคุณพี่
เลยครับจานครับ มีแล้วมีด้วยแบ่งนะเงินบอกว่า
ไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ คิดก่อนก็ได้นะติ๋ม ยังเดินไม่ถึงเลย
นั่นพ่อผู้หญิงเหรอ
เอาวางไว้วางไว้วางไว้
คิดคิดไปไปนั่นดี
วางไว้วาง
เบียงดีเบียงดีเบียงดีเบียง
อ้าวนี่จัดให้ชุดใหญ่เลยครับ จัดให้ชุดใหญ่เลยมาร่วมกันให้เต็มที่นะ
หากินง่ายดีเว้ย เฮ้ยเดี๋ยวมึงเขียนให้กูอ่านเดี๋ยวกูจะแขวนคอบอกขอเงินแต่งเมียใหม่ <laughs> ได้ไหมวะเออ
ได้
ได้เนี่ย
ได้
เดี๋ยวเราพี่เขียนป้ายเอาเด็ก ผมไม่เขียนว่าขอเงินแต่งเมียใหม่นะ
ทีเนี้ยทีเนี้ยจะใช้น้ำต้องมาเอานี่ ไม่เดี๋ยวถ้าเกิดเขาเสิร์ฟแขกมาเอาที่นี่ก่อนมาเอาลังนี้ก่อน อันนี้เคยตักได้ลูกเนี่ยลังนี้ตักได้ ไม่เขาลงผิดงานทีแรกที่บอกว่าเก็บไปลงนู่นใครไปเลี้ยงโอเลี้ยงกับชามเย็นอะไรเงี้ย
ได้ไม่ได้มา ก็แล้วกัน ไม่รู้ว่าใครละใครมั่งกี่พันศพกี่ร้อยศพก็
มาเหอะ
มา
บอกเรียกหมดเลย
มาเท่าไหร่ก็มาเถอะ
เออ เรียกทั้งวัดอ่ะ สวัสดีสวัสดีสวัสดี ฮะ เออได้ยัง ได้ยังวะ ให้ถึงไปยัง
อะไรครับ
อ๋อวันนั้นนะให้งานให้งานบวชไปใช่ป่ะ อยู่รถมั้งเดี๋ยวดูให้ดีกว่า
ร้อยหนึ่งสอง ครับก็ เชิญนะครับที่มาแล้วก็นั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยก็ทาน ก็ อาหารก็ไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลยนะครับไม่ต้องเบรกก็ออกออกออกทีเดียวเลย นะครับเพราะว่าบางท่านเดี๋ยวก็จะต้องไปทำงานบ้างอะไรอะไรบ้าง ครับก็ขอบคุณทุกท่าน ก็จะรับ การตั้ง นะครับสมณศักดิ์เป็น ที่ปรึกษา นะครับ เจ้าอาวาสที่ปรึกษาสตทช ที่ปรึกษาเจ้าคณะ เอ่อ อ๋อ รับตำบลโทผมที่ว่า รับ เอ่อตั้งนะครับเป็นตำบลโท นะเจ้าคณะตำบลชั้นโท นะครับทีแรกก็คิดว่าจะได้ รับการตั้งเป็นที่ปรึกษาเจ้าวาดพระอารามหลวง นะครับเพราะว่าก็จะได้ไป ไปได้อีกแต่ก็คงจะไม่มีปัญหาคือ คือจะออกจากวัดเนี่ยนะครับวันที่เจ็ดนะประมาณสักแปดโมงนะจะไปรับที่วัดพนัญเชิง นะครับแล้วก็จะมาถึงพุทธมณฑลเนี่ยประมาณสัก ห้าโมงห้าโมงเย็น เพราะว่าจะรับที่ประมาณบ่ายโมงนะ นะบ่ายโมงเศษกว่าจะ รับโอวาทเสร็จอะไรเสร็จนะครับวิ่งมาถึงพุทธมณฑลคือจะแห่ตั้งแต่พุทธมณฑลมานะครับจะแห่ตั้งแต่พุทธมณฑลมาถึงวัดมาถึงวัดก็ประมาณหกโมงเย็น
อ่าขอกินทั้งลูก
นะถึงวัดก็หกโมงเย็นนะครับส่วนใครที่ไม่ได้ไปก็มารอที่วัดแล้วก็ทานอาหารคอย นะครับมาถึงก็พระคุณเจ้าก็จะเจริญ ชยันโตนะครับสิบเอ็ดรูปนะครับทักษิณาทานอีกสิบเอ็ดรูปนะสิบสองรูปทั้งหมดนะยี่สิบสี่รูปนะครับวันที่เจ็ดนะที่เจ็ดมกรา นะเดี๋ยว ผมดูก่อนว่าใครจะไปกับผมสามท่าน นะครับไปที่วัดพนัญเชิงแล้วก็ แห่มาถึงพุทธมณฑลก็จะ คือมาแห่ส่วนใหญ่ก็จะมารับกันที่พุทธมณฑลนะฮะทั้งภาคใต้นะฮะตั้งแต่นครปฐมด้วยไปอะไรไปที่ได้รับเนี่ยนะเพราะว่าถ้าไปแห่ที่วัดพนัญเชิงพอจะถึงวัดก็สี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ นะครับ ก็ทางนู้นก็ <coughs> เอารถเล็กรถเล็กไปรับนะฮะพอมาถึงก็ตั้งขบวนที่พุทธมณฑล นะครับขบวนที่พุทธมณฑล ก็เดี๋ยวสงสัยจะต้องให้ขึ้นรถสสนะขึ้นรถเทรลเลอร์ <laughs> นะฮะเดี๋ยวต้องให้ขึ้นรถเทรลเลอร์สสจากพุทธมณฑลมานะครับเอ้าของหวาน เร็ว ของหวานเสิร์ฟเลยของพระของพระ